โอ๊ย เออ ไปแกล้งมัน
แย่งอะไร
จับผักเจียวแล้วกินกว่ามา
ครับ
ทำไม
เออ
แต่นี้ไม่ได้เดี๋ยวใกล้มันต้องเกิดแต่กันเรื่อยหย่อนกันเรื่อยมันก็คนใต้
เอ้ามันอ้อนมือจริงๆเลยเนาะ
กินไม่เสร็จยังเอามันใช้ขาเลยอะ
อืม
เกินไปไหนตัวเนี้ย เกินไปนะ ก็ไม่ได้เยอะนะถือว่าเยอะไหม
อยู่ข้างใน
มันเล็กกันก็โยนไปด้วยดีข้างในอ่ะ
มันเล็ก ตัวเอาไก่ไปดิ
เป็ดอ่ะ เป็ดอ่ะ
เออเขาจะเดินไปเนี่ย
กามันไปด้วย
อ๋อเขามันเกะกะเขาอยู่เนี่ย ไปลูกไปกินบ้าง
หรือว่าเอาขึ้นหัวไปก่อน
เออ เอาให้เป็ดกัน
พ่อมาด้วยกัน พ่อมาดูดิ
เป็ดไก่ วัว เอามาดิ
ไหนเปิดประตูให้น้องดิ
เป็ดเป็ดเป็ด ในร้าวด้วยอ่ะ
อืม
เอาไว้ตรงนู้นด้วยกันเลยนะ
หืม มันปีนข้าวหกไหมเนี่ยตัว
ในร้าวด้วย เนี่ยใน
หืม อืม
เป็ดกาบกาบ ใครติดต่อสนใจมาจับได้นะคะ ไก่ด้วยค่ะ
เอาก็ต้องไปไกลๆนะ ผมจะจับทำเลยครับเจียวใหม่ไม่ได้ ตัวตาบอกภาษา
พ่อฝากแม่ด้วยเลยดิ แล้วเติมน้ำไหม
ไม่เติมมันจะไก่ตกเอาน้อยๆนะ ติดตาบอด ที่เขาให้อย่างนี้ไปเข้าไปเลย ผมก็ว่ามันกินได้
พอพอพอ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ